ที่ไหนเนี่ย ต่อไปพาแม่ ต่อไปพาแม่ออกไป
ต่อไปป๊าจะไม่พาออกไปไหนแล้ว
ต่อไปพา ต่อไปพอไม่ไปไหนเลย ต่อไปพอ นี่อายุทำไมคำแยกยากอะไรทำไม ต่อไปพอมาพูดสิ เนี่ยวันนี้เราอยู่ค่ะ
อะไรคือต่ออะไรต่อไป ต่อ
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 เออ
ต่อไปปลา
เหมือนประมาณว่าต่อไปพ่อจะไม่พาไปไหนจะเปลี่ยนพ่อเป็นป๊า
ต่อไปพาใช่ไหมต่อไป
ต่อไปอยู่จะต่อไปไหนล่ะ
ต่อไป
ต่อไปป๊าจะไม่พาไปไหนแล้ว
ต่อไปพาไม่ออกไปไหนเลยใช่ไหม
พาเลยป๊า
พา
ป๊าป๊า
ต่อไปพา ต่อไปพาไม่ออกไปไหนเลย ที่ไหนเนี่ย ต่อไปพาไม่ ต่อไปพาไม่ออกไป ที่ละเนี่ย
ต่ออะไรอยู่จะต่ออะไรต่อ
ต่อไป ต่อไปพาไม่ออกไปไหนเลยที่ละพูดแล้ว
มันไม่ใช่ต่อมันต่อต่ออะไร
ต่อไป
โอ๊ย
พาไม่ออกไปไหนเลย
ต่อ
ต่อไป
ไปป๊าจะไม่พาไปไหนแล้ว
ต่อไปพา
ป๊าได้ป๊า
ต่อไปพาไม่ออกไปไหนเลย
โอ๊ย
ต่อไปพาไม่ออกไปไหนเลย
เอาคำนี้ เอาอย่างนี้แล้วกัน ป๊าจะไม่พาไปไหนแล้วแค่นี้
พาจะไม่ พาไม่พาไม่พาจะไม่ออกไปไหนเลย พาจะไม่ออกไปไหนเลย
ป๊าจะไม่พาออกไปไหนแล้ว
พาจะไม่ไปออกไปไหนเลย
ที่เราฟังก่อนป๊าจะไม่พาออกไปไหนแล้ว
พาจะไปไม่ออกค่ะไปไหนแล้ว
ต่อไปจะไม่พาออกไปไหนแล้ว
ต่อไปจะพาไม่ไปไหนเลยต่อไปไม่พาไม่ไปไหนเลย ต่อไปนี้ไม่ไปไหนเลยที่อันที่ผมจะ
อะไรมันไม่มีความหมายต่อไปไม่ไปไหนเลยคืออะไร
ต่อไปไม่จะไปไหนเลยต่อไป
โอ้ย จะไม่พาออกไปไหนแล้วจบ
ต่อไปจะไม่
ไม่ต้องต่อจะไม่พาออกไปไหนแล้ว
ไปไหนเลย
นะ
จะไม่ไปไปไหนเลย
จะไม่พาไปไหนแล้วแล้วแล้ว
จะไม่พาไปไหนเลย
แล้ว
จะไม่พาไปไหนเลย
แล้ว
จะไม่พาไปไหนเลย
Okay.
มัน different นะเลยกันแล้วอ่ะ จะไม่พาไปไหนแล้ว
แล้ว
จะไม่พาไปไหนแล้ว
จะไม่พาไปไหนแล้วจะไม่พาไปไหนเลย